สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาอาชาเจริญค่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ขอประทานความเข้าใจให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์และสิ่งที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราแต่ละคนในเวลานี้ เราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องคะวันนี้พระวจนะของพระเจ้านะคะอยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อที่2และข้อที่3ค่ะ พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าเราจะลงโทษอามาเลก ในการที่สกัดทางอิสราเอลเมื่อเขาออกจากอียิปต์ ท่านจงไปโจมตีอามาเลกและทำลายบรรดาที่เขามีนั้นเสียให้สิ้นเชิง อย่าปราณีเขาเลยจงฆ่าเสียทั้งผู้ชายผู้หญิง ทั้งทารกและเด็กที่กินนมอยู่ทั้งโคแกะอูฐและลา ค่ะพี่น้องคะชาวอามาเลกคงจะเป็นชนชาติที่ดุร้ายร้ายกาจ เสื่อมทราม ชนชาตินั้นน่าจะมีจิตใจที่ ดุร้าย หรือว่าชั่วร้ายมากในสายพระเนตรของพระเจ้า และพระเจ้าก็ได้สั่งให้ลูกหลานอิสราเอลนั้น ทำลายล้างชนชาตินี้ให้สิ้นซาก ในพระธรรมเอสเธอร์ เราจะรู้จักชายคนหนึ่งที่ชื่อฮามานเป็นคนที่วางแผนจะทำลายชนชาติยิว ฮามานเป็นชาวอามาเลก เป็นลูกหลานของกษัตริย์อากาบ ผู้ซึ่งซาอูลนั้นได้ไว้ชีวิต พระเจ้าบอกให้ซาอูลทำลายชาวอามาเลกให้สิ้นซากแต่ซาอูลไม่ฟังไม่เชื่อฟังพระเจ้า และเพราะสิ่งนี้ทำให้อามาเลกเองก็กลับมาต่อสู้แล้วก็มาทำลายอิสราเอลจนเกือบจะหมดสิ้น พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เนื้อหนังก็ต่อสู้ พระวิญญาณ และพระวิญญาณเองก็ต่อสู้เนื้อหนังแม้แต่อามาเลกเองก็แสวงหาการจู่โจมอิสราเอลในจุดที่เขาอ่อนแอที่สุด เนื้อหนังก็จะทำเช่นนั้นอย่างเดียวกันกับชีวิตของเราจะโจมตีจุดที่เราอ่อนแอที่สุดในชีวิตการสู้รบนี้เป็นการสู้รบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าบอกว่าเนื้อหนังนั้นจะต้องถูกทำลายอย่างสิ้นซากถึงแม้ในหลายๆครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าอยากจะปฏิรูปอยากจะ ลองดูว่าเราจะ อลุ่มอล่วยกับมันอย่างไรได้แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าบอกว่า เนื้อหนังนั้นจะต้องกำจัดให้สิ้นซาก อะไรจะเป็นกฎเกณฑ์ในชีวิตของเราแต่ละคนคะ เราจะให้เนื้อหนัง เป็นเจ้านายของเราหรือว่าเราจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นประทับในชีวิตของเราและเป็นเจ้านายของเรา เราจะชื่นชมยินดีในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า หรือว่าเราเองนั้นจะอลุ่มอล่วยต่อเนื้อหนังและในที่สุด ก็ยอมเป็นทาส ของเนื้อหนังโดยที่เราไม่รู้ตัว และค่อยๆห่างไกลจากพระเจ้าค่ะขอให้เราเลือกวันนี้เลือกอย่างฉลาดว่าเราเองนั้นจะติดตามพระเจ้าหรือเราเองนั้นจะเป็นทาสของเนื้อหนังความบาปที่ฝังอยู่ในชีวิต ถ้ามีสิ่งใดที่พระเจ้าสำแดงให้เราเห็น ว่าเป็นจุดอ่อนเป็นสิ่งที่ เรากำลังอลุ่มอล่วยให้กับเนื้อหนังของเรา เมื่อพระเจ้าสำแดงให้พี่น้องเห็นแล้วกำจัดให้สิ้นซากอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเสริมกำลังพี่น้องทุกคนนะคะให้เอาชนะเนื้อหนังของเราให้ได้ ค่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราเองนั้นจะเลือกอย่างฉลาดว่าเราเองจะเลือกอยู่ข้างพระเจ้าหรือเราเองนั้นจะยอมเป็นทาสของเนื้อหนังที่เราเองไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพระองค์สั่งให้เรานั้น ขจัด เนื้อหนังให้สิ้นซาก ความบาปที่ฝังอยู่ในใจพระเจ้าปรารถนาให้เราทำลายให้สิ้นไม่ให้เหลืออยู่ ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราทุกคนในวันนี้จะมีชัยชนะ เหนือเนื้อหนังของเราเราขอบคุณพระองค์ขอฝากเราทุกคนไว้กับพระองค์ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ